สวัสดีครับเพื่อนๆครับวันนี้นะครับก็มาแนะนำนะครับตัว Jump Start รถยนต์นะครับ นะครับ มาดูกันเลยนะครับ นี่นะครับ ภายในกล่องก็จะเหมือนเป็น power bank ไปเลยนะครับตัวนี้ นี่ครับตัวเล็กมากเลยนะครับ แบบพกพานะครับ ไม่ใช่ตัวใหญ่อยู่ในกล่องนะครับ ตัวนี้เราไม่ได้สั่งเข้ามาไม่เอาเข้ามาแล้ว นี่ครับสวยงามนะครับ มีไฟ แอล อี ดี มีที่ชาร์จมือถือแล้วก็ ตัวนี้สำหรับ ชาร์จแบตเตอรี่ไอชาร์จชาร์จตัวเครื่องนะครับ แล้วก็มีสวิตช์ปิดเปิดนะครับ นี่ครับ แล้วก็จะมีตัว เวลาเรา jump start ต้องเป็นตัวนี้ครับ มาเสียบที่ตัวนี้นะครับ นี่นะครับ นะครับ ก็เดี๋ยวผมทดสอบดูก่อน ตัวนี้มีไฟไหมอ่า มีไฟ แบตเตอรี่นะครับ เป็นดิจิตอลครับ ยี่สิบห้า ห้าสิบ เจ็ดสิบห้า แล้วก็หนึ่งร้อย ตอนนี้แบตเต็มนะครับ นี่นะครับ ตอนนี้นะครับ สตาร์ทอยู่ที่ สองร้อย แอมป์นะครับ peak สูงสุด สี่ร้อย แอมป์นะครับ นี่นะครับ แบตเตอรี่ หนึ่งหมื่น มิลลิแอมป์นะครับ ตัวนี้ Multifunction Jump Start นะครับ ให้ราคาดีๆกับแฟนเพจเลยนะครับ โอเค อ่า มาดูในกล่องครับ ว่าเขาแถมอะไรบ้าง ในกล่องก็จะมีสาย jump start แล้วก็ สายชาร์จมือถือนะครับ มาดูว่ามือถือชาร์จอะไรได้บ้าง อ่า เป็น Type C นะครับ แล้วก็ iPhone นะครับ แล้วก็ Android นะครับ แล้วก็สายจัมป์ มีเท่านี้นะครับ สามอย่างนะครับ ไม่ต้องมีเยอะนะครับ นี่ครับ jump start อย่างดีนะครับ โอ้โห บีบแน่นแน่นอนครับ นี่บีบยากมากนะครับ อ่า นะครับ เวลาใช้งานก็เสียบเข้ากับตัวนี้ครับ ก็ jump start ได้เลยนะครับ เดี๋ยวว่าจะมาทดสอบนะครับ ว่าใช้ได้จริงหรือเปล่านะครับ ถ้าไหนสนใจก็ทักมาได้ครับ พิเศษนะครับ ปลายทางครับ หกร้อยห้าสิบ บาท ส่งฟรีด้วยนะครับ ในกรณีโอนก็ หกร้อย บาทนะครับ ท่านไหนสนใจก็ทักมาได้นะครับ มีแค่ไม่กี่ตัว สวัสดีครับ